ไปดูที่การประชุมคณะรัฐมนตรีกันก่อนครับมีรายงานว่าวันนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีความเห็นชอบเรื่องของการขยายขอบเขตเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้ม 29 จังหวัดด้วยกันนะครับก็หลักๆเป็นการช่วยเหลือในกลุ่มของแรงงานและผู้ประกอบการโดยจะใช้วงเงินงบประมาณจากเดิมที่ 30,000 ล้านบาทเพิ่มเป็น 1 เท่าตัวที่ 60,000 ล้านบาทด้วยกันครับ ผู้สื่อข่าวรายงานครับเบื้องต้นมีการเยียวยา จากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้คือการปรับเพิ่มพื้นที่ดำเนินการจากเดิม 13 จังหวัดก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เพิ่มเป็น 29 จังหวัดตามการปรับโซนพื้นที่ที่ล่าสุดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าพื้นที่สีแดงเข้มมีทั้งหมด 29 จังหวัดด้วยกัน ส่วนกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับความช่วยเหลือก็ยังคงครอบคลุมในกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบกิจการในกิจการที่ได้รับผลกระทบนะครับทั้งในส่วนที่อยู่ในระบบประกันสังคมและไม่อยู่ในระบบประกันสังคมด้วย ประเภทกิจการที่ได้รับความช่วยเหลือก็จะเป็นกิจการที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะครอบคลุมทั้งหมด 9 สาขากิจการด้วยกันและในกลุ่มผู้ประกอบการในระบบถุงเงินภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะในปัจจุบันที่ผ่านการคัดกรองแล้วและไม่เป็นผู้ถูกตัดสิทธิ์จากกระทรวงการคลังจำนวน 5 กลุ่มด้วยกัน โดยรูปแบบในการช่วยเหลือเยียวยาก็เช่นเดียวกันกับมติครม.ที่มีการลงความเห็นชอบเป็นมติออกมาเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 นะครับ ส่วนระยะเวลาในการช่วยเหลือกลุ่มพื้นที่สีแดงเข้ม 13 จังหวัดเดิมก็มีการขยายการช่วยเหลือเพิ่มเป็น 2 เดือนจากเดิมเพียงแค่ 1 เดือนนะครับก็จะรวมเป็นเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม 2 เดือนด้วยกัน ขณะที่ในกลุ่ม 16 จังหวัดที่เพิ่มเติมล่าสุดก็จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยา 1 เดือนคือในเดือนสิงหาคม 2564 หลังจากนี้คณะรัฐมนตรีได้ให้กระทรวงแรงงานไปเร่งจัดทำข้อเสนอโครงการเพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้ขับรถยนต์รับจ้างรถแท็กซี่รถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน 65 ปีที่ไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ได้ทำให้ไม่สามารถได้รับความช่วยเหลือตามมาตรการลดผลกระทบและให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับใน 29 จังหวัดสีแดงเข้มเพื่อนำเข้าที่ประชุมและก็ให้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งถัดไป